สีแดงเริ่มกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยมาสกัดไว้ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มสวนเข้ามาอีก สีแดงจึงโยนเม็ดออกไป สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเริ่มทิ่มเบี้ยริม สีขาวถอยโคน สีแดงกินเม็ด สีขาวใช้ม้า สีแดงเอาม้าแลกเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินม้า สีแดงเอาม้ากินคืน สีขาวจึงขยับโคน สีแดงครับ เดินเม็ดไล่ม้า ม้าขาวกินโคน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวจึงใช้เบี้ยกินเม็ด สีแดงกินคืน สีขาวขยับโคนเปิดตากด สีแดงขยับขุน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงครับ เดินม้าหลบไปก่อน ฝั่งสีขาวจึงได้ตาลุกคาดเรือ สีแดงหลบ สีขาวกินเรือ สีแดงครับ กินเรือคืน ฝั่งสีขาวกินม้า สีแดงเอาม้าคืน สีขาวขยับเรือ สีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงจับเบี้ย สีขาวตีลุก สีแดงครับ กินเบี้ย ฝั่งสีขาวหลบตารุก สีแดงใช้เรือตามมากินเบี้ย สีขาวกินรุก สีแดงถอย สีขาวกด สีแดงไล่เรือ สีขาวยืดออก สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวหงาย สีแดงเอาโคนหลบ สีขาวเอาโคนกดพื้นที่ สีแดงจึงหงายเบี้ย ส่วนสีขาวปิดเกม รุกจน